ว่าเป็นหยังดอก รุ่นจนไม่ได้เข้าออเดอร์ฟังบายนี่มึงนะ เสียดายคือกันครับ ค่าตัน <coughs> ค่าแต่ดีใจหลายครับ <laughs> ปิดบ่ทันซ้ำพี่น้องนะครับผม มันจะขึ้นเหรอเด้บ่เนี่ย มันมาเคลียร์นะครับผมนะ มันมาถึงโซนของเขาครับ โซนกลับตัวแล้วก็จะเด้งขึ้นนะครับผมนะครับ อันนี้ครับ มันมาถึงโซนของเขาครับ ก็จะเด้งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะสอนวันที่ 21 นะครับผมนะครับ ว่าโซนกลับตัวดูยังไงนะครับผมนะ โซนที่มันจะมาถึงโซนเนี้ยเราจะดูยังไงครับนะครับ อ๋อ พอได้ค่าเบียร์ยินดีด้วยครับนะ ยินดีด้วยครับนะครับผมนะครับ นะครับผมนะ ใช่ครับ ถ้าเรามีความรู้นะครับผมนะครับ เราก็สามารถชนะตลาดได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีความรู้นะครับผมนะครับ มันจะชนะตลาดได้ยากนะครับผม ดังนั้นนะครับผมนะครับ ลงทุนกับความรู้ไม่เสียหายครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ลงทุนกับความรู้เนี่ย มันจะทำให้เราครับ ยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยนะครับผมนะครับ มันจะได้เทคนิคนะครับผมหลายอย่างมากนะครับผม ถ้าอาจารย์ท่านนั้นให้เราอย่างเต็มที่นะครับผมนะครับ ใช่แล้วครับพี่กิตนะครับผมนะ อันนี้สำคัญมากครับ จังหวะทุกจังหวะมันจะสอนเรา มันจะบอกเราครับนะ เราเคยพลาดแบบไหนนะครับผมนะ มันจะสอนเราครับ เอ๊ะ มันเคยเป็นนะ เหมือนจังหวะเมื่อกี้ที่ผมนะมั่นใจว่ามันจะลงนะ ผมไม่อยากบอกไงว่ามันจะทุบนะผมนะ เพราะว่ามันตรงระบบนะครับผมนะ ผมบอกแค่ว่ามันตรงระบบ ตรงระบบนะครับผมนะครับ นี่ถึงนะครับผม 5 นาทีมันก็ตรงระบบเป๊ะนะครับผมนะครับ <coughs> รอเรียนกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะครับ อยากให้เข้าไปเรียนกันเยอะๆนะครับผมวันที่ 21 นะครับผมนะครับ ก็นักเรียนเก่าก็เข้าไปศึกษานะครับผมนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะสอนตะขาบให้นะครับผมนะครับ จุดกลับตัวจุด TP นะครับผมนะครับ จุดเข้าออเดอร์นะครับผมนะครับ เราก็จะเพิ่มความมั่นใจในการเข้าออเดอร์นะครับผม โอ้พี่วินได้อีกแล้ววันนี้จาก 5 เหรียญไป 70 เหรียญแล้วครับ ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆครับ ยินดีครับ ยินดีครับ ยินดีกับความสำเร็จด้วยนะครับหนึ่งนะครับมันขึ้นอยู่กับพี่วินเองด้วยนะครับ ว่าจะกล้ากดไหมนะครับผมนะครับ มันตรงระบบเราด้วยไหมนะครับผมนะครับ ผมก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าพี่เองครับเป็นส่วนสำคัญมากๆครับอย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยนะครับผมนะว่าฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยทำกำไรได้ จากตลาด Forex นี้นะครับผมนะครับจงนึกถึงวันที่เราทำกำไรได้นะครับผมอย่าไปนึกถึงวันที่เราเทรดเสียนะครับผมนะวันที่เทรดเสียเอามาเป็นบทเรียนนะครับผมก็นำ เอาที่ในจังหวะที่ผมเทรดแพ้มาพัฒนาแก้ไขครับนะครับผมนะครับสัญญาว่าจะไม่ทำอีกนะครับผมนะครับสัญญาจะรอจริงๆนะผมนะครับถ้าไม่ตรงระบบเทรดก็อย่าเข้านะครับ <laughs> ครับผมต้องเสียเป็นล้านเลยพี่กิต <laughs> ยินดีครับยินดีนะครับผมนะแต่ว่าจุดออเดอร์นี้ผมไม่ได้เข้าแล้วนะเพราะว่าผมตกรถไปแล้วนะผม เนี่ยผมรออย่างดีนะว่าจะเข้าจุดนี้นะครับ <coughs> จุดเข้าออเดอร์เลยไม่ได้เลยครับนะครับ มันตรงระบบหลายๆอย่างด้วยนะครับผมบอกไว้เลยนะครับ จังหวะเมื่อกี้มันตรงหลายๆอย่างนะครับผมนะ เนี่ย เทคนิค M5 เนี่ย ก็ทนโท่เลยนะครับเนี่ย ชัดเจนมากเลยนะครับผมไม่รู้จะว่าจะไงแล้วนะครับเนี่ยเทคนิค M5 นะครับชัดมากนะครับผมนะครับ M15 ก็ชัดอีกนะครับผมนะครับ M30 ก็ยิ่งชัดอีกนะครับผมนะโอ้ยเนาะพี่น้องนะครับผมนะครับ ยิ่งไปดูย้อนหลังเนี่ยโอ้โหนะครับผมนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะกล้าตัดสินใจไหมนะครับนะมันต้อง <coughs> นั่นแหละครับประสบการณ์ครับชั่วโมงบินครับมีส่วนมากๆนะครับผมนะครับ จำไว้นะครับชั่วโมงบินนะครับผมนะยิ่งมีประสบการณ์เยอะมันก็ยิ่งทำให้เราครับ เก่งกล้าวิชาอาคมยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมนะความขลังความศักดิ์สิทธิ์มันก็จะเยอะ นะครับ รอลุ้นนะครับมันเกิด PA sell แล้วนะครับมันอาจจะย่อขึ้นไปแล้วก็ลงได้นะครับผมนะชุดนี้ครับนะ มันเกิด PA sell นะครับ ย่อขึ้น 50% แล้วลงต่อไหมนะครับ ชึบ ชุดนี้ครับ ถ้าใครจะเทรดหน้าเซลล์นะครับรอตรงนี้นะครับ น้องมาทำไฮนะครับแต่ว่า ไฮมันไม่ได้สูงนะครับผมนะครับเนี่ยไฮชุดนี้มันไม่ได้สูงนะครับแสดงว่า volume การ ซื้อขึ้นไปอ่ะมันยังไม่มากพอนะครับผมนะครับมันก็เลยดันตัวเองกลับมาก่อนนะครับผมนะ มาทำระบบใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะส่งแรงขึ้นไปถึงไหมถ้าชุดนี้ส่งลงมาถึงข้างล่างเนี้ยนะครับผมนะครับ โอกาสที่จะลงมีสูงมากนะครับนะเพราะว่าถ้ามันชนะโลต่ำได้ชนะโลนี้ได้มันจะลงต่อนะครับผม ไฮมันไม่ชนะตัวนี้นะครับ ใครอยู่ในห้องปั้นพอร์ตน่าจะรู้นะครับผมนะครับ เทคนิคปั้นพอร์ตนะครับผมนะครับ ชัดมากนะครับ <coughs> นะ ที่เขาเทรดอีกบ่นอเฮ้ยติพ่อเหรอนอ จังหวะเดียวเนาะ <coughs> <laughs> ไปนอนแล้วเด้อพี่น้องเด้อได้เงินเหรอแม่เนาะ <laughs> มื้อเจ้าพากันปิดก่อนก็ยังสั่นล่ะ <laughs> ผมปิดบ่ทันซื่อๆ <laughs>
สาวสวยจ๋าเมาหรือยังเมาหรือยัง สาวสาวบางคนบอกว่าเมาทีไรใจง่ายทุกที
มีวินัยค่ะอาจารย์นะเยี่ยมครับเก่งนะครับ แดงเขียวแดงนะครับผมนะครับ ลงต่อนะครับ มีความรู้ก็กล้ากดออเดอร์ค่ะใช่ครับใช่ครับนะผมแต่ว่า เทรดเดอร์มือใหม่เนาะจะกดออเดอร์แบบนะครับผมนะแบบไม่มีความรู้นะครับผมนะกดแบบตามแท่งไปเลยนะครับผมนะแท่งนี้บอกว่าขึ้นนั้นก็กดขึ้นแท่งนี้บอกว่าลงนะครับผม แท่งแดงๆยาวๆเราก็กด sell ตามนะครับแต่ว่า ถ้าเราไปดูนะครับผมนะครับเนี่ยมันบอกว่าขึ้นจริงอยู่นะครับผมนะครับแต่ว่านะครับผมนะเนี่ยนะแท่งเทียนบอกว่าขึ้นแต่ว่าการขึ้นของเขาอ่ะมันต้องมีจุดที่ มันกลับตัวนะครับผมนะครับ จุดกลับตัวของเขาครับ ถ้าเรามีความรู้เราจะเอ๊ะทันทีครับว่า มันตรงระบบยังไงนะครับผมนะมันจะหาข้อเหตุผลให้ได้นะครับในการเข้า1 2 3 4ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ1นะครับผมมาถึงแนวต้านนะครับผม2ครับมีแท่งเทียนการกลับตัวครับมีท่าอะไรบ้างนะครับผมนะครับมีท่าโดจิมีท่าค้อนทุบนะครับผมนะครับ3ครับ มีแท่ง PA sell หรือยังนะครับผม indicator ตัวอื่นมีช่วย support เราไหมนะครับผมนะครับ เนี่ยครับ ก่อนจะกดนะครับแต่ก่อนผมไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่ามันต้องมีเหตุผลเยอะๆอะไรขนาดนั้นนะครับแต่พอเรา เทรดเรื่อยๆมีประสบการณ์ครับเราจะรู้ครับว่าอ๋อมันเป็นตามที่อาจารย์พูดนะเห็นไหมครับถ้าจบแบบนี้นะครับนะ ท่า shooting star หรือท่าค้อนทุบครับนะผมด้านผมจะค้อนทุบนะครับผมนะครับค้อนทุบเกิดที่แนวต้านนะผมนะมันจะลงนะครับผมนะแท่งนี้เกิด PA sell ชัดเจน M30 ครับเขาเรียกว่า engulfing ฝั่งขาลงมันจะต้องลงต่อนะครับผมนะครับเนี่ยมันจะต้องลงต่อครับแท่งนี้ก็ยืนยันในการลงแต่ถ้าเราจะ sell ก็มา sell ต่ำๆนะครับผมนะครับ sell ต่ำๆชุดนี้นะครับผมนะครับเรารับความเสี่ยงได้ก็ sell ตั้งแต่ชุดนี้ไปครับ เนี่ยครับก็ TP ตรงบริเวณ32หรือ3130ครับเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ แล้วก็มีท่าไม้ตายไหมนะครับผมประกอบกันไหมนะครับผมนะครับ อย่าเพิ่ง buy เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะเพราะว่า มันมีแท่ง engulfing ฝั่งขาลงแล้วนะครับนะชัดเจนแล้วครับแล้วก็แท่ง M30 เมื่อกี้อาจารย์แป๊บหนึ่งเนี่ยก็เห็นแล้วครับว่ามันมีแท่งเทียนการกลับตัวของเขาครับมีแท่งลงนะครับผมนะครับมีแท่งลงนะครับผมนะครับ <coughs> เนี่ยเห็นไหมครับมีแท่งลงนะครับผมนะครับมีแท่งลงต่อนะครับ มีแท่งลงต่อเนี่ยครับ สวยงามครับสวยงาม ไปนอนเถอะพี่น้อง สามทุ่มครึ่งแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะเออข่อยปิดแล้วลงเอาลงเอาเฮ้อสั่งเลยเด้เนี่ย บัดข่อยบ่ปิดบ่ลงจักเที่ยศูนย์เนี่ยเนาะยึกยักยึกยักอยู่ บ่บายเด้อสิบายจังไดครับ แท่งเทียนลงมีเต็มคาราเบลซะขนาดนี้ครับ อย่าบายนะมาบายต่ำๆนะครับผมนะครับบายต่ำๆครับ อย่ามาบายอยู่เพียพี่น้อง เส้นมันติเด่นอยู่เพีย เส้นเด้งอยู่เพีย30ไหมครับตกรถก็คือตกรถนะครับผมนะครับ เห็นบ่ engulfing ฝั่งขาลงนี่ ถ้ามัน ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อนครับชุดแรกนะครับ ต้องผ่านด่าน30ก่อนครับ30จะมีด่านตรวจนะครับ เนี่ย1แนวรับนะครับผมนะรูปตัว V ครับตัวนี้ครับ เป็นรูปตัว V นะครับผมเขาเรียกว่ามุมนะครับผมนะครับมุมก็คือแนวต้านแนวรับแนวต้านชนิดหนึ่งครับมุมตัวนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่ามุมนะครับผมนะครับ มุมคืออยู่ตรงนี้เห็นไหมมันมาทดสอบเนี่ยมันมาทดสอบมุมนะครับมันก็เด้งเลยนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็คือมุมนะครับผมนะครับนี่เห็นไหมครับ มุมตัวนี้ครับอันนี้คอร์สราคาแพงมากนะอาจารย์หลายท่านก็สอนเกี่ยวกับมุมนะครับแต่ผมไม่ค่อยใช้เรื่องมุมเท่าไหร่ครับผมชอบศาสตร์แท่งเทียนมากกว่านะครับผมนะครับเนี่ยเห็นไหมมันมาทดสอบมุมครั้งแรกครับมันก็เด้งกลับนะครับผมมันมาทดสอบมุม1มุม2 <coughs> มุม3นะครับผมนะครับชุดนี้ครับ หรือนะครับผมนะครับ OB ครับหรือ Order Block นั่นเองนะครับผมนะโซนนี้ครับอันนี้ก็เป็น Order Block นะครับผมนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือแนวรับครับนี่ครับ โซนนี้ครับ นี่ครับเส้นพิเศษเนี่ยครับผมนะครับไว้รอเข้าชุดนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าตกรถก็ไม่เป็นไรครับนะครับผมนะครับ สร้างเขาครับ มันก็โซนเลนนั่นแหละ 61.8 แหละครับแต่ว่าผมเห็นแทงเทียนมันลงหลายกอครับผมก็เลยบ่เข้าออเดอร์นะครับผมครับ เนี่ยถ้าเข้าตั้งแต่ตอนนี้ก็ TP แล้วนะครับผมนะครับ
เอาสาวโสดเลื้อยหน่อยเลื้อยหน่อย
30แล้วนะครับผมนะครับ ถ้ากระโดดเข้าไปกลางทางตอนนี้มันก็ 50-50 นะครับผมนะครับ พรุ่งนี้วันหยุดนะครับผมนะครับมีข่าวอะไรไหม พรุ่งนี้ไม่มีข่าวเลยครับข่าวไม่แรงเลยครับพรุ่งนี้นะครับ